Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสได้ เรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ลดาวัลย์ แก้วกิติพงศ์นะครับหรือขอเรียกสั้นๆว่าอาจารย์พึ่งนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์พึ่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งคือผู้อำนวยการโครงการปริญญาโทสาขาวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการนะครับนั้นวันนี้เราจะคุยกันทางด้านแนวนี้เนาะ ต้องบอกว่าช่วงยุคปัจจุบันเราเจอโควิดอีกแล้วนะครับ แล้วหลายๆครั้งที่เราเจอโควิดเนี่ยผมคิดว่าบทบาทของทางด้านเครื่องมือทางด้าน
<laughs>
IT ทางด้านเทคโนโลยีต่างๆก็จะ เข้ามามีส่วนช่วยทีเดียวนะครับเอาบทบาทที่ใกล้ตัวผมและอาจารย์พึ่งก่อนคือการเรียนการสอนเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์
ค่ะอ่า
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมครับจะต้องออนไลน์หรือจะมีแนวโน้มอะไรยังไงเกิดขึ้นไหมฮะ
ก็คงจะเป็นไปในแนวนั้นแหละค่ะอาจารย์จริงๆแล้วทั้งเราเองแล้วก็ในหลายๆมหาวิทยาลัยไม่จริงๆไม่ใช่ในเฉพาะในประเทศไทยนะคะรวมถึงในต่างประเทศเขาก็มองแล้วว่าการเรียนการสอนในลักษณะออนไลน์เนี่ยมันคงจะ ไม่หายไปคงจะเข้ามาเป็น new normal แบบยาวๆอะค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีที่ช่วยเสริมการเรียนในห้องเรียนแบบออฟไลน์ได้เหมือนกันในลักษณะอย่างเช่นว่ามันมีการอัดไว้ได้ใช่ไหมคะอย่างเราซูมกันอย่างเงี้ยมันก็อัดไว้ได้แล้วก็นักศึกษาเขาก็สามารถมาทบทวนได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะ ในยุคนี้ที่เด็กๆเขาจะมีความแบบโฟกัสที่มันสั้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่าอยากจะเรียนรู้ในเวลาที่เขาแบบ พร้อมหรือว่าอยากจะfast forward ในบางจุดอะไรอย่างเงี้ยการเรียนออนไลน์แล้วมีการอัดไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะ
จริงเลยครับผม
พวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการแชร์ไฟล์เนาะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ซึ่ง material อะไรที่มันออนไลน์อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเด็กๆเขาก็จะเข้าถึงได้ง่ายกว่าค่ะ
ครับอยากแชร์ประสบการณ์นะครับเพราะว่าบางวิชาที่ผมสอนเนี่ยต้องบอกว่า บางทีเขาบอกว่าอาจารย์ถ้าสอนในห้องเนี่ยผมตามไม่ทันแล้วผมหลุดไปเลยนะ แต่ตอนสอนออนไลน์ข้อดีคือเขากลับตามไปดูทีหลังได้เพราะเรามีคลิป ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งของการเรียนการสอนออนไลน์ซึ่ง
ใช่
ก็ต้องบอกว่าสำหรับผมว่ามันก็เป็นโชคดีระดับหนึ่งนะผมรู้ว่าโควิดมันไม่ใช่โชคดีหรอกโควิดมันเป็นอะไรที่เราไม่อยากให้เกิดหรอกแต่ว่ามันเกิดในยุคที่เทคโนโลยีมันพร้อมอ่ะ คือถ้าเกิดในยุคเก่าๆเลยอ่ะคือเราต้องปิดโรงเรียนเฉยๆเลยแหละต่างคนต่างอยู่บ้านแหละคือทำอะไรกันไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่
แต่ตอนนี้เราเทคโนโลยีมันมาพร้อมที่จะ
ค่ะ ใช่
มีตอบสั้น
ความพร้อมเนี่ยแหละค่ะอาจารย์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญเลยสำหรับยุคนี้เนาะค่ะก็คือแบบเราก็จะเห็นเลยอย่างช่วงหยุดโควิดที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดว่าอันนี้ออกเลยออกนอกห้องเรียนไปเนาะค่ะไปถึงผู้ประกอบการอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราก็จะเห็นว่าผู้ประกอบการแบบเจ้าไหนหรือรายไหนที่แบบคือถ้าเขามีความพร้อมอยู่แล้วเขาอยู่บนออนไลน์อยู่แล้วมี
ครับ ครับ
online presence ก็คืออยู่บนเว็บไซต์อยู่แล้วหรือว่ามีแอปพลิเคชันอยู่แล้วเขาก็จะเหมือนแบบพร้อมที่จะไปต่อเขามี infrastructure ที่มันรองรับใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยไม่ยังไม่พร้อมเลยเนี่ยมันก็จะเหมือนมีช่วงแบบอากาศอะ <laughs> ช่วงแบบว่าสุญญากาศว่างๆอยู่แป๊บนึงเหมือนกันว่าเออแล้วจะยังไงต่อดีแต่มันก็ยังดีว่าเดี๋ยวนี้การค้าขายบน Facebook บน LINE มันไม่ได้ยากละเขาก็สามารถที่จะแบบแต่เขาก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการแบบอะไรยังไงให้คนมาเห็นเขาให้คนมารู้จักเขาให้คนมี
ครับ
LINE แอดเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับงั้นผมขออนุญาตถามอาจารย์พึ่งต่อเลยครับว่าเวลาเราพูดถึงความพร้อมที่อาจารย์พึ่งบอกว่าถ้าเกิดองค์กรไหนพร้อมเนี่ยมันก็จะไปได้เร็วได้ดีในความพร้อมเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างครับ
ค่ะ ความพร้อมก็น่าจะหมายถึงความพร้อมในเชิง infrastructure เนี่ยแหละค่ะที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ว่าเอ๊ะเราจะไปออนไลน์เรามี เว็บไซต์เรามีแอปพลิเคชัน แล้วเอ้ยพอเราจะมีเว็บไซต์เราจะมีแอปพลิเคชันเอ้ยแล้วมันจะอยู่บนอะไรอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เราจะ run เซิร์ฟเวอร์ของเราเองหรอเรามีความรู้เรามีบุคลากรเพียงพอที่จะมาดูแลเรื่องนี้ไหมหรือว่าเอ๊ะเราจะไปใช้ cloud หรอแล้ว cloud มันเอ๊ะคือใครๆก็บอกว่ามันเริ่มง่ายแต่ว่าแล้วมันเริ่มยังไงอันไหนดีอันไหนมันน่า
อืม
เชื่อถือได้แล้วมันใช้แล้วมันข้อดีข้อเสียยังไงตรงเนี้ยเรามีความพร้อมหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมต่อยอดเมื่อกี้เราชวนคุยกันเรื่องการเรียนการสอนจริงๆแล้วมันกว้างกว่านั้นเยอะนะครับตอนนี้ก็มีคนพูดขึ้นถึง work from home อีกแล้วนะครับซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราล็อกดาวน์กันเต็มที่ก็
ค่ะ
work from home กันเต็มที่ คราวนี้ก็อาจจะนะผมคิดว่าก็อาจจะต้องมีการ work from home กันระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับ อาจารย์คิดว่า มันจะทำยังไงให้การ work from home มันทำได้ประสบความสำเร็จ ในมุมของเทคโนโลยีอะครับ
อ่า ในมุมของเทคโนโลยีจริงๆแล้ว การ work from home เนี่ยมันก็จะคือน่าจะต้องใช้ในลักษณะของใช้ tool มันก็จะมี tool ช่วยหลายอย่างแหละค่ะอาจารย์ทั้งในลักษณะของการเป็น communication ก่อน กลุ่มของ communication ก็อย่างที่เราใช้ Zoom กันใช่ไหมคะอันนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการ meeting ในเรื่องของการ record สิ่งที่เรา สื่อสารกันระหว่างทีมใช่ไหมคะ ถัดมามันก็จะเป็นพวกเรื่องของ cloud พวกของที่เราสามารถฝากไฟล์แชร์ไฟล์อะไรพวกนี้ได้ รวมถึงตอนนี้เดี๋ยวนี้มันมีพวก tool ที่เป็น Project Management Tool ออนไลน์เยอะเลยค่ะ ที่จะแบบช่วยให้เราแชร์ progress ของทีม track progress ของทีม ดูการเปลี่ยนแปลงแก้ไขงานเอกสารอะไรต่างๆ อะไรแบบนี้ค่ะ กลุ่มเนี้ยทั้งก็คือเพราะฉะนั้นหลักๆกลุ่มของการสื่อสารเนาะคะงานกลุ่มของการ tool ในกลุ่มของการ ฝากไฟล์แชร์ไฟล์แล้วก็เป็น tool ในกลุ่มที่เป็นพวกออนไลน์ Project Management อันเนี้ยจะค่อนข้างมีบทบาทเยอะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆอย่าง tool ที่แบบใช้ได้ดีแล้วง่ายสุดใกล้ตัวอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ Google Calendar อย่างเงี้ยซึ่งแบบจริงๆเราก็ใช้ในองค์กรหลายๆที่ก็ใช้กันมานานละอันนี้มันก็ช่วยได้เยอะนะคะอาจารย์จริงๆแค่นี้มันก็เป็นเรื่องของการที่แบบว่าแชร์schedule
อืม
เนาะ meeting การแบบว่าเอ้ยเรามีแผนอะไรร่วมกันอ่ะกี่โมงกี่โมงเราจะมีมา meet มีทีมไหนทีมไหนอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้มันแบบเออมันค่อนข้างจะเป็นประโยชน์มากๆค่ะในการ
เห็นด้วยเลยครับ
work from home
แม้กระทั่งการสัมภาษณ์ครั้งนี้ก็ผ่านซูมนะคือถ้าเป็นแต่ก่อนเราคงต้องนัดเจอกันที่มหาวิทยาลัยต้องนู่นนี่นั่นอันนี้ก็อาจจะ
<laughs> ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
สะดวกหรือว่าเดี๋ยวนี้ผมไปมีโอกาสไปสัมภาษณ์อาจารย์ต่างประเทศอย่างเงี้ยก็สบายมากแต่ก่อนนี้แทบจะนึกไม่ออกเลยจะไปคุยกับเขายังไงหรือแม้กระทั่งเชิญเขามาสอนที่ธรรมศาสตร์นะ
อ่า
เขาก็ซูมเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็แบบดูแบบจริงๆซูมก็มีมาก่อนหน้านี้นะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้สนใจมันมาสักเท่าไหร่
ใช่
โควิดมันก็เลยมาเปลี่ยน
ใช่ ค่ะถึงบอกว่าเป็นเรื่องของความพร้อมด้วยนะคะแต่ว่าแล้วก็สุดท้ายโควิดก็
ครับ
drive ให้เราพร้อมเหมือนกันเขาก็มี
เหมือนเข้ามาเร่งให้เราพร้อมอ่ะคือไม่พร้อมไม่ได้อ่ะก็คือคุณต้องพร้อม
ใช่ ค่ะ
คราวนี้ผมอยากชวนอาจารย์พึ่งคุยเรื่องความเสี่ยงบ้าง เมื่อสักประมาณน่าจะ2สัปดาห์มั้งครับที่มันมี
ค่ะ
เหตุการณ์ที่อยู่ดีๆ Google ก็ล่มไอ้ Gmail ก็ใช้ไม่ได้ อะไรก็ใช้ไม่ได้ YouTube ก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามอาจารย์พึ่งก่อนมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์พึ่งพอจะทราบไหมครับ
อ่าที่มันล่มไปแล้วเราก็ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะตรง
ครับ
มีมันประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจริงๆเขาบอกว่ามันเป็น rare event มากอาจารย์คือเขาบอกว่าแบบเหมือนหนึ่งในล้านอ่ะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ เอาจริงๆแล้วเนี่ย Google ก็เหมือนกับ announce ออกมาสั้นๆว่าเขามีปัญหาเป็น internal storage ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คงจะถึง reach limit หรืออะไรบางอย่างเขาก็ไม่ได้บอกในรายละเอียดนะคะแต่ว่า เขาก็พยายามกู้กลับมาใน1 ชั่วโมงก็คือเหมือนเป็นปัญหาที่ระบบของเขา หน่วยความจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีปัญหา ตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบ
แต่ก็
คือคนทั่วโลกก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าก็ไม่ได้คาดคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือ cloud service รายใหญ่ของโลกอะที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าชีวิตเรา
ครับ
rely on อันเนี้ยมากแล้วแบบอยู่ดีคนที่แบบอาจารย์ลองคิดภาพคนที่ติด YouTube กำลังดูเอ๊ะ
ใช่ใช่
ชั่วโมงหนึ่งอะที่เราดู YouTube ไม่ได้แล้วแบบ คนที่แบบสมมุติเขากำลังดูแบบว่าไลฟ์อะไรสักอย่างอยู่เขาก็คงจะแบบ ค่ะ
ครับรู้
ก็ตกใจกันมีการตกใจกันไป
แล้วรู้กันได้เร็วนะผมว่าเดี๋ยวนี้โลกมัน connect กันเนาะไม่ใช่ว่าGoogle ล่มไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยรู้ว่าเมื่อวาน Google ล่มไม่เลยนะครับพอล่มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแบบโอ้โหคนเข้ามาในไลน์กันเต็มเลยว่าใครใช้
ค่ะ
Google ได้บ้างอะไรเงี้ย Gmail เข้าไม่ได้ โอ้โหคือแบบ
เขาบอกว่ามันเป็น Twitter of the day แบบภายในไม่กี่นาทีเลยค่ะอาจารย์ซึ่งแล้วเหตุที่มันแปลกอีกอย่างหนึ่งคือว่าเพราะว่ามันเกิดขึ้นทั่วโลกค่ะอาจารย์คือหมายถึงว่าคืออันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าในเชิงเทคนิคเนี่ยค่ะการที่
อืม
cloud หรือว่า service ที่มันออนไลน์แบบนี้โดยเฉพาะของเจ้าใหญ่ over the top อย่าง Google เนี่ยมันจะล่มทั่วโลกเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆที่เมื่อกี้บอกว่าแทบจะแบบ1ในล้านเพราะว่าแบบจริงๆแล้วการที่เรามีอะไรบางอย่างอยู่บนคลาวด์หมายถึงข้อมูลของเราไฟล์วิดีโอของเราหรือสิ่งที่เราเอาไปฝากบน
อืม
Google Drive เนี่ยค่ะ มันมี backup แล้วมันไม่ได้มี
อืม
backup แค่ชิ้นเดียวนะคะอาจารย์มันมี backup มากกว่าหนึ่งเสมอแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ตัว backup เนี่ย infrastructure ในการ backup ของเขาเนี่ยมันกระจายไปใน location ต่างๆทั่วโลก
อืม
ความหมายก็คือมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบว่าเซิร์ฟเวอร์ใหญ่อยู่ในอเมริกาแล้วมันมี backup อยู่สมมุติว่าsomewhere ในแคนาดาหรืออะไรแล้วมีอยู่ที่เดียวไม่ใช่มันมีแบบมันกระจายไปทั่วโลกแล้วเพราะฉะนั้นแบบมันเป็นไปได้ยังไงที่แบบเฮ้ย backup ของ backup ก็ล่มหรือแบบเอ้ยแล้วมัน connect ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาถึงบอกว่ามันแปลกมากอะไรเงี้ย
ครับ
หมายถึงว่าเกิดขึ้นยากมากอันเนี้ยในเชิงซึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อกี้กลับมาที่คำถามถึงเรื่องความเสี่ยงว่า มันมีความเสี่ยงไหมมันมี แน่นอนการที่เราเอาไฟล์ของเราเอาแอปพลิเคชันของเรา ไปฝากไว้ บน Service Cloud เนี่ยบน Cloud Service ของคนอื่นมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเนื่องด้วย Google เนี่ย เขาเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่ซึ่งเขาทำมันมาแบบนานมากเนี่ย service ของเขาก็มีความน่าเชื่อถือได้ ค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วล่ะเพราะว่าค่ะทีนี้แต่ถามว่าถ้าเราเป็นลักษณะที่แบบเราเป็น
ครับ
ทำเองเราหมายถึงว่าผู้ประกอบการใดที่จะรันเองดูเองแน่นอนก็จะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ตามมาว่าแล้วถ้ามันล่มเราจะจัดการยังไง ใช่ไหมคะหรือว่า
ก็ต้องมีความรู้ด้านนี้
ซึ่งจริงๆแล้วในโลกของความเป็นออนไลน์เนี่ยทุกวันนี้มันมีภัยคุกคามค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะสูงเพราะว่ามันแบบ เหมือนกับเรียกว่าอะไรดีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะในโลกดิจิทัลอ่ะมันไม่ใช่แค่ คนทางด้านไอทีที่เก่งขึ้น โจรก็เก่งขึ้นเหมือนกันเพราะเขาก็สามารถเรียนรู้ออนไลน์ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็คือความ การดูแลรักษาความปลอดภัยการลดความเสี่ยงถามว่ามันยากขึ้นไหมมันก็ยากขึ้นตามมาค่ะ
เพราะทุกคนก็เก่งขึ้นเนาะมันมีทั้งคนดีและไม่ดีเนาะในทุกที่เนาะเพราะนั้นก็น่ากลัว
ใช่
งั้น
ค่ะ
ผมต่อยอดเลยนะครับอาจารย์ในบทบาทที่อาจารย์เป็นผู้อำนวยการโครงการปริญญาโททางด้าน ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการนะครับอาจารย์เล่าถึงโครงการปริญญาโทนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วหนึ่งคือใครควรเป็นคนเรียนแล้วในเอาแบบกว้างๆก็ได้ครับในหลักสูตรนี้มันประมาณไหนมีวิชาอะไรเรียนหรือว่า อะไรแบบนี้ครับ
อ่าค่ะ หลักสูตรปริญญาโททางด้านระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วหลักสูตรของเราเป็นเรียกว่า หลักสูตรปริญญาโทที่ mix ระหว่างความรู้ทางด้านเทคนิคความรู้ทางด้านไอทีและความรู้ทางด้านบริหารโดยที่หน่วยกิตแล้วก็วิชาบังคับของเรามันจะแบ่งค่อนข้างจะเกือบครึ่งครึ่งนะคะเป็นความรู้ในแนวบริหารเป็นแนวเป็นเกี่ยวกับเรื่อง digital disruption transformation ต่างๆ business strategy ที่คุณควรจะรู้อะไรแบบนี้ค่ะกับอีกส่วนหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นเรื่องของทางที่แบบ จะค่อนไปในทาง IT ก็คือหมายถึงว่าอย่างเช่นเนี่ยคุณจะวาง infrastructure ให้มันเหมาะสมกับ business strategy ที่คุณวางเอาไว้เนี่ย ในมุมมองของการเป็นนักบริหาร IT เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ย อ๋อข่าวดีอ่ะไปใช้ข่าวแล้วก็ไม่ได้รู้เลยว่าเราควรจะเน้นอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบมันเป็น customer centric ถูกไหมคะอาจารย์เราควรที่จะรู้ว่าเอ๊ะแล้ว
ครับ
customer ของเราเนี่ยพร้อมหรือยังสำหรับ การที่เช่นเราจะไป ใช้ solution IT นี้เนี่ย customer เราอ่ะเขาพร้อมที่จะใช้ไปกับเราไหมอะไรแบบเนี้ยอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบ
อืม
การที่เราจะวาง infrastructure หรือ architecture ทั้งในแง่ของ data architecture ทั้งในแง่ของhardware software architecture เนี่ยมันจะต้องไปกับ business strategy ของเราด้วยไปกับความพร้อมของลูกค้าแล้วก็ stakeholder อื่นๆของเราด้วยค่ะแล้วก็รวมถึงว่าเนี่ยในเชิงเทคนิคอีกก็คือว่า เดี๋ยวนี้มันก็จะลึกลงไปถึงเรื่องของสิ่งที่เขาพูดกันในยุคนี้ก็คือ เรื่องของ Data ถูกไหมคะ Data
ครับ
คือเหมือน เรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่
อืมจริงครับ
เป็นแหล่งน้ำมันเป็นแหล่งทองขององค์กร เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้ก็คือเราก็ต้องเรียนเรื่อง Data Management ค่ะว่าเราจะจัดการกับ Data จำนวนมากยังไง แล้วเราจะใช้ Data ให้เกิดประโยชน์ในเชิงที่เขาเรียกกันว่า Business Intelligence หรือว่า Business Analytics เนี่ยก็คือวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้เกิดประโยชน์ในเชิงธุรกิจ ในเชิงของการประกอบการตัดสินใจทางธุรกิจยังไงเนาะค่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งหลักๆที่เราเน้นก็คือเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าเรื่องของการ วิเคราะห์ความเสี่ยง
อืม
บริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็ความปลอดภัยของระบบสารสนเทศค่ะ เพราะว่ายิ่งโดยเฉพาะทุกวันนี้ระบบมันเป็นระบบออนไลน์หมดแล้ว มันแทบไม่มันไม่มีแล้วล่ะค่ะระบบที่มันเป็น stand alone อยู่คนเดียวไม่เชื่อมต่ออะไรเลย เพราะแน่นอนถ้าระบบเราอะ
อืม
stand alone อยู่คนเดียวไม่เชื่อมต่อใครเลยอย่างเงี้ย โอกาสที่มันจะติดไวรัสหรือโดนแฮ็กมันไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เหมือนเรา work from home อยู่บ้านนะคะ ถ้าเราไม่ออกไป
จะไม่ติดเชื้อ
ข้างนอกบ้านเลย ไม่มีใครไอจามใส่เราเลย เราไม่ติดโควิดอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ลักษณะเดียวกันของระบบสารสนเทศก็คือว่ามันถ้าระบบมันไม่เชื่อมต่อเราก็ไม่ติดอะไรอยู่แล้ว แต่เนื่องจากตอนนี้ระบบมันเป็นออนไลน์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสความเสี่ยงมันยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นวิชาที่เป็นเกี่ยวกับ security เนี่ย information security system security เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่เราให้ความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียนค่ะ
โอ้น่าสนใจมากเลยครับผมถามเป็นตัวแทนถามคนฟังเลยเวลาคนจะสมัครเข้ามาเรียนต้องมีพื้นความรู้อะไรไหมครับแบบผมต้องจบ computer science อะไรแบบนั้นมาไหมหรือยัง
หลักสูตรเรา เปิดกว้างค่ะอาจารย์เนื่องจากเราเนี่ย เน้นทั้งทางด้าน IT และบริหารคือครึ่งครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพื้นความรู้ IT
อืม
เพราะฉะนั้น เรารับทั้งคนที่ไม่มี background ด้าน IT เลย และคนที่มี background ทางด้าน IT ซึ่งจากที่ผ่านมาอย่างหลาย ๆ รุ่นที่เรา run มาเนี่ยpercentage จะอยู่ประมาณสัก 40% เป็นคนด้าน IT
อืม
50-60% เป็นคนด้านบริหารและอื่นๆอื่นๆนี่ก็คือหมายถึงว่าเรามีทั้งแบบว่า
ครับ
<laughs> มีทั้งคุณหมอ มีพยาบาล มีบรรณารักษ์
อืม
มีแบบว่า โอ้โหมีฝ่าย HR มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาก็อยากจะ คือเขามองเห็นความสำคัญในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล การบริหารจัดการข้อมูล การมอง IT จากมุมมองของผู้บริหารอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะมาต่อยอดในด้านนี้ ก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ
คือเรียนได้เรียนได้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานเรียนได้
ไม่ต้องกังวลใจ
เพราะว่าเราจะมีวิชาปรับพื้นค่ะอาจารย์ มีที่เราเรียกว่า pre course ปรับพื้นก็คือพูดง่ายๆว่าคน IT ฝั่ง IT จะมาปรับพื้นเรื่องบัญชีการเงิน
อืม
คนฝั่งบริหาร ฝั่งที่เป็น non IT จะมาปรับพื้นเรื่อง IT ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนค่ะ
อืม ครับ เรียนตอนไหนยังไงครับมันเป็นโครงการที่เป็นพาร์ทไทม์
หลักสูตรเราเป็นนอกเวลาค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเรียนตอนเย็น
ครับ อืม
วันหลักๆส่วนใหญ่ของโครงการเนี่ยจะเป็นวันอังคาร กับ อาทิตย์อาจจะมีพฤหัสบ้างอังคารพฤหัสอาทิตย์ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับอังคารก็6 โมงถึง 3 ทุ่ม
ช่วงตอนเย็น6 โมงถึง 3 ทุ่ม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็วันอาจจะวันอาทิตย์ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็
ค่ะ ค่ะเป็นวันอาทิตย์
ไม่ต้องลาออกมาเรียนนะคุณยังทำงาน
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะยิ่งยุคนี้จริงๆแล้วเราควรจะโฮงานของเราไว้ใช่ไหมคะ
คุณยังทำงานอยู่ได้ อ้าว จริงจริ งครับ
hold on to the job เนาะใช่ไหมคะ
ครับโหน่าสนใจแล้วก็ใช้เวลาประมาณกี่ปีครับกว่าจะเรียนจบครับ
หลักสูตรเป็นหลักสูตร2 ปีค่ะอาจารย์เหมือนปริญญาโทพาร์ทไทม์ทั่วไปก็จะใช้เวลาประมาณ2 ปีเนาะค่ะอาจารย์ในการเรียนก็คือจริงๆก็คือสะประมาณเราจะเรียนกันประมาณค่ะ4 เทอมสี่ภาคการศึกษาปกติอะค่ะ
อืมครับ งั้นรบกวนอาจารย์พึ่งบอกนิดนึงได้ไหมครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วหรือยังหรือว่าคนจะสมัครต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเผื่อมีหลายท่านสนใจอะครับ
อ่า ค่ะตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วค่ะอาจารย์แล้วก็เปิดรับสมัครยาวไปถึงวันที่3พฤษภานะคะรายละเอียดในการรับสมัครเนี่ยดูได้ที่ดู Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook ก็จะเป็น search MSMIS ธรรมศาสตร์อะค่ะ หรือว่าเป็นเว็บไซต์ของคณะเราก็จะเป็น mis.tbs.tu.ac.th นะคะตัวเงื่อนไขการรับเข้า ก็คือจริงๆก็คือจบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้อ๋อเรา require ประสบการณ์ทำงานอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยขอ1 ปีเพื่อที่จะแบบว่าสามารถที่จะเพราะว่าคือเนื่องจากเราเรียนด้านบริหารด้วยใช่ไหมคะอาจารย์บางทีแล้วการที่เรามีประสบการณ์ทำงานมาบ้างเนี่ยมันทำให้มุมมองของเราเปลี่ยนไปเนาะคะแนวคิดหรือการมองอะไรบางอย่างเราจะแบบเปลี่ยนไปจากตอนที่เราแบบเรียนปริญญาตรีแล้วเราเหมือนแบบ
ครับ
เจอมันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอมันครั้งแรกผ่าน
ครับ
textbook มันก็จะมีแนวคิดอย่างหนึ่งพอเราได้ไปทำจริงหรือเราเริ่มเห็นภาพเราก็จะเห็นมันอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์จะทำให้เรา sharing ในคลาสได้แบบ มีความน่าสนุกสนานเนาะมาแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนๆได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ผลคะแนนค่ะเราก็จะต้องมีการยื่นคะแนน TU GATE กับ Smart 2แต่ว่าเราไม่ได้กำหนดขั้นต่ำไว้นะคะก็คือยื่นเข้ามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวทางโครงการเนี่ยจะพิจารณาในภาพรวมอีกทีหนึ่งจากนั้นเราก็เรียกสอบสัมภาษณ์นะคะ
เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตเอาลิงก์ไปลงใน description ของ podcast episode นี้ด้วยนะครับเผื่อว่า
โอ้ยินดีมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
หลายคนอาจจะเข้าไป ดูรายละเอียดได้นะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดอยู่ในนั้น
ค่ะได้ ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วก็จริงๆแอดมินของเพจ Facebook เราเนี่ยคือได้ชื่อว่าตอบไวมากยิ่งกว่าบอท
เร็วมาก
คนมาตอบเนี่ยจะนึกว่าเฮ้ยนี่บอทตอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแอดมินเราก็จะแซวแซวไปว่าบอทเองจ้าอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับผมสุดท้ายอาจารย์เพิ่งมีอะไรอยากจะฝากผู้ฟังไหมมั่งไหมครับ
ก็ในฝากว่าในยุคนี้ค่ะจากที่เรากำลังจะต้องเตรียมตัวจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์กันแต่จริงๆเขาก็บอกมาแล้วว่าไม่ล็อกนะแต่ว่าถึงไม่ล็อกเขาก็ขอความเขาเรียกว่าอะไรนะคะความร่วมมือในการ work from home
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่าเทคโนโลยีมันมีบทบาทสำคัญนะคะไม่ใช่แค่ในเฉพาะในรูปแบบของการประกอบธุรกิจละแต่ว่าในชีวิตประจำวันด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเข้ามามีเอฟเฟกต์เนาะค่ะทั้งในเชิงบวกและก็จริงๆในเชิงลบก็มีนะอาจารย์เหมือนใช้เยอะไปเราก็อาจจะนู่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
ในเรื่องของการติดเทคโนโลยีหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพราะฉะนั้นเราเห็นละว่ามันเข้ามามีบทบาทและมีความสำคัญถามว่า เพราะฉะนั้น เราควรจะรู้จักมันในมุมมองของว่าเอ๊ะ เราจะใช้มันยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราจะบริหารจัดการมันยังไงแล้วเราจะเวลาเราจะบริหารจัดการ IT เนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรที่ต้องมองหรอมันมีอะไรที่ต้องสนใจหรอมันมีเรื่องของงบประมาณใช่ไหมมันมีเรื่องของความเสี่ยงใช่ไหมมันมีเรื่องของการเข้ากันกับstrategy ใช่ไหมมันมีเรื่องอะไรอีกที่เราต้องคำนึงถึงเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเน้นที่ มัน เรียกว่า ไม่ใช่แค่แบบเอ้ยคนที่ทำธุรกิจละแต่ว่าคนทั่วไปก็จำเป็นจะต้องเข้ามาเริ่มให้ความสำคัญเรียนรู้กับเรื่องพวกนี้แล้วอะค่ะไม่งั้นเราก็จะกลายตกเป็นทาสของเทคโนโลยีแล้วอาจจะต้องเป็นผู้ใช้ที่แบบใช้แบบไม่รู้ใช้แบบไม่มีทางเลือกหรือใช้แบบใช้ตามๆเขาไปซึ่งมันก็จะไม่สามารถสร้างจุดเด่นหรือว่าอะไรให้เราได้เนาะค่ะเราชีวิตเราก็อยากจะมีทางเลือกเนาะอาจารย์ใช่ไหมคะ
จริงครับ จริงครับจริง
เราก็ต้องแบบ มาเรียนรู้ในประเด็นพวกนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมสุดท้ายต้องขอขอบคุณอาจารย์พึ่งนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ลัดดาวัลย์แก้วกิติพงศ์เป็นอย่างสูงนะครับวันนี้แวะมาให้ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากๆเช่นกันค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะอาจารย์
ครับสวัสดี ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะ
Nopadol's Story, a life changing story.